อยากจะพาอาจารย์ไปดู การประกาศลิขสิทธิ์แบบที่ ที่เป็นพื้นฐานนะครับ ซี ซี บี วาย ซี ซี บี วาย จะเขียน ซี ซี เว้นวรรค บี วาย หรือ ซี ซี ขีด บี วาย ก็ได้ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Creative Commons with Attribution เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ มีคำว่า International เขียนว่า ซี ซี บี วาย สี่จุดศูนย์ หมายความว่าอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ การสงวนสิทธิ์แบบ Creative Commons ในปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นัยยะสำคัญของเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ คือกฎหมายและการประกาศสิทธิ์ของเราคุ้มครองนอกเหนือจากประเทศที่เราอยู่ด้วย ดังนั้นสมมติอาจารย์ซึ่งเราอยู่ประเทศไทยเป็นคนไทย เราประกาศสิทธิ์ ด้วยสัญลักษณ์แบบ Creative Commons และคนที่ร่วมละเมิดเราอยู่อเมริกา เขาก็จะต้อง มีสิทธิ์โดนเราฟ้องได้ ส่วนการฟ้องนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่นั่นคืออาจารย์มีสิทธิ์เพราะว่าอาจารย์ได้ประกาศสิทธิ์ในเลเวลที่เป็นระดับ international ครับผมมีคำนิยามภาษาไทยไว้ให้นะครับ ทุกๆการที่ผมอธิบายจะมีคำกำกับไว้ ซี ซี บี วาย นะครับ แปลเป็นไทยว่าเอาไปใช้ได้แต่ต้องแสดงที่มา คือต้องอ้างอิงมาถึงแหล่งที่มา จะอ้างอิงแบบ เอ พี เอ ชัดเจนก็ได้ หรือจะมีวิธีใดวิธีหนึ่งให้เขาแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าเขาได้มีเจตนาในการอ้างอิงถึงอาจารย์แล้ว ถึงแหล่งที่มาแล้ว อันนั้นถูกต้อง ไม่ได้มี format ตายตัวนะครับว่าเขาต้องอ้างอิงแบบไหน แต่เขาต้องอ้างอิงในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง นะครับ ซี ซี บี วาย หมายถึงเจ้าของสื่อยอม ให้นำไปใช้งานได้ โดยย้ำนะครับ ไม่ต้องขอก่อน การประกาศสิทธิ์ Creative Commons ทุกอย่าง คือเรายอมให้เอาไปใช้ได้โดยไม่ต้องขอเราก่อน ย้ำนะครับ เขาไม่ต้องขอเราก่อน ดังนั้นเอาไปใช้ได้เลย นะครับ จะเอาไปทำซ้ำ จะเอาไปแจกจ่ายถ่ายทอด ก็ได้ นะครับ เอาไปขายให้ได้เงินก็ได้ แต่ต้องแสดง เจตนารมณ์ในการอ้างอิงกลับมาหาเราให้ชัดเจน เพราะว่าเจ้าของสื่อคือเรา เขาเอาไปดัดแปลงทำซ้ำไปใช้เรื่องของเขา นะครับ เวลาที่อาจารย์ เห็นสื่อการสอนที่มีโลโก้อาจจะเป็นสีดำอย่างนี้ เห็นแค่นี้ก็คือ Creative Commons Level บี วาย จะเป็นสีดำสีขาวก็ได้ หรือจะเป็น แบบนี้คู่กัน ซี ซี อาจจะอยู่สลับกับรูปคนก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือการประกาศลิขสิทธิ์เป็นแบบ ซี ซี บี วาย หรือถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆมันจะเป็นรูปอย่างเงี้ย ซี ซี สีเทาแล้ว บี วาย นะครับ หรือจะมีเวอร์ชันเล็กๆ ซี ซี บี วาย อย่างนี้ ทั้งหมดนี้อ้างอิงถึง Creative Commons ใน level ซี ซี บี วาย เหมือนกันหมดเลย นะครับ แล้วก็เวลาเอาไปแปะไว้ใน PowerPoint นะครับหรือเป็นนิดหนึ่งอาจจะเอาอย่างนี้ไปแปะได้นี่เขาเรียกว่าการประกาศสิทธิ์แบบแสดงที่มาเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ในระดับ International และอันนี้โดย default จะเป็น Free Cultural License เพราะว่าคนเอาไปใช้จะไปทำยังไงก็ได้เพราะนั้นจะมีสัญลักษณ์นี้ปรากฏอยู่สีเขียว โอเค ซี ซี บี วาย มีอยู่ทั่วไปเยอะมาก นะครับเดี๋ยวผมจะมีลายแทนให้อาจารย์ ครับ ถึงตรงนี้ก่อนท่านใดมีคำถามอะไรไหมครับอาจารย์ ดูซิใน Padlet มีไหมยังไม่มีนะครับท่านอาจารย์ถ้ามีผมจะเห็นสดๆเลยถ้าไม่มีก็ดีครับอาจารย์ขอบพระคุณมากเพราะว่าผมพูดรู้เรื่อง อาจารย์ครับขออนุญาตไปต่อนะครับแบบต่อไปครับ ซี ซี บี วาย เอ็น ซี เอ็น ซี อย่างที่ผมเรียนท่านอาจารย์ไป non commercial มันจะเหมือนกับ ซี ซี บี วาย เลยยกเว้นข้อเดียวคือห้ามเอาไปขายเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ นะครับห้ามเอาไปขายเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ นั้นโดยนัยสำคัญคือถ้าเขาประกาศสิทธิ์แบบ ซี ซี บี วาย เอ็น ซี เอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องขอก่อนอ้างอิงถึงแหล่งที่มา เอาไปดัดแปลงไงก็ได้ แต่ห้ามขายเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ทีนี้มีบางคนถามผมครับ ขายหนังสือตำราในมสท ถือว่าเป็นเพื่อเชิงพาณิชย์ไหม มันเป็นเพื่อการศึกษาแต่เราก็ได้เงินจริงไหมครับอาจารย์ดังนั้นตรงนี้ผมเรียนอาจารย์ตรงๆว่ามันเป็น gray area มันเป็นดินแดนสีเทา พูดยาก พูดยากพูดยากมากในเมืองไทยผมยังไม่เคยไม่เคยเจอเคสโดนฟ้องจะๆยังไม่เคยดังนั้น ผมเชื่อว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่อธิบายได้ว่าเราขายเพื่อประโยชน์การศึกษาไม่ได้เชิงพาณิชย์ นะครับ การประกาศโลโก้ก็จะเป็นอย่างข้างบนก็ได้นะครับอย่างข้างล่างนี้ก็ได้นะครับมีรูป dollar sign ท่านอาจารย์ครับ สัญลักษณ์อาจจะเป็นรูป dollar sign ขีดค่าอาจจะเป็นเงินบาทตัว B ขีดค่าเป็นเยนเป็นหยวนเป็นยูโรเป็นปอนด์เหมือนกันหมด มีความหมายเดียวกันหมด นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเขาจะเป็น ซี ซี บี วาย เอ็น ซี รูปอย่างนี้ นะครับ โอเคทั้งหมดนี้อยู่บนเว็บของผมนะครับทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมี เอ็น ซี ประกาศ นะครับดังนั้นมันไม่ใช่ approved for free cultural work แล้ว นะครับมันมีเงื่อนไขที่เรา limit เขาห้าม เอาไปขายเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ดังนั้นสัญลักษณ์จะเปลี่ยนไปจะเป็นเครื่องหมาย ดอกจัน ไม่ใช่ free cultural work approval นะครับ ต่อไป ซี ซี บี วาย เอ็น ดี D dog เอ็น ดี Non derivatives นะครับ แปลว่าคุณเอาไปใช้ได้ แต่คุณห้ามดัดแปลง จะไปขายเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ก็ยังได้ แต่ห้ามดัดแปลงเด็ดขาด ถ้าดัดแปลงเมื่อไหร่ถือว่าละเมิดสิทธิ์นะครับ แล้วก็ต้องอ้างอิงถึงแหล่งที่มานะครับ แบบนี้จะมีเครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับคือเราให้ไปยังไงก็ต้องเอามาอย่างนั้น ดังนั้นถ้าอาจารย์มีสื่อการสอน และอาจารย์รู้ว่าถ้าคนเอาไปใช้เขาไม่เอาไปทั้งก้อน ความหมายมันเปลี่ยนแปลงไปได้ อาจารย์ก็ประกาศอย่างนี้ไปเลยครับ ซี ซี บี วาย เอ็น ดี มีเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เอ็น ดี ห้ามแก้นะครับ สัญลักษณ์แบบเก่าก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาที่เอาไปใช้งานจริงๆ ตรงนี้นะครับ ก็ในเมื่อเรามีเงื่อนไขพิเศษดังนั้น ตรงนี้ก็ไม่ใช่ Free Cultural License นะครับ เนื่องจากเรามีข้อจำกัดนะครับ อันต่อไปครับท่านอาจารย์ ซี ซี บี วาย เอส เอ เอส เอ Share Alike คือถ้าเราประกาศสิทธิ์แบบนี้ไป ประมาณแบบนี้ เขามีสิทธิ์เอาไปใช้ซ้ำได้ เขามีสิทธิ์แก้ไขดัดแปลงจะขายเพื่อได้เงินเขาก็ทำได้ เพราะเราไม่ได้ห้าม แต่เมื่อเขาไปใช้ซ้ำเจ้าของยังเป็นเราอยู่ แล้วเขาต้องอ้างอิงกลับมาหาเราและเขาต้องปะโลโก้แบบเราเข้าไป ห้ามไปเปลี่ยนใช่ไหมครับไม่ใช่ของเราเป็นเครื่องหมายอย่างนี้มาปุ๊บเขาไปดัดแปลงเป็นเวอร์ชันเขาแล้วไปเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากันเขาทำอย่างนั้นไม่ได้ เราเริ่มมายังไงเขาต้องใช้สัญลักษณ์เดียวกับเราต่อไปนะครับ ห้ามไปเปลี่ยนเด็ดขาด เหมือนกันถ้าอาจารย์ไปเจอสื่อการสอนที่มีสัญลักษณ์นี้ แล้วอาจารย์ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งเป็นเวอร์ชันของอาจารย์ แต่อาจารย์เริ่มมาจากของเขา ซึ่งประกาศสิทธิ์แบบนี้ไว้ อาจารย์ไม่มีสิทธิ์ไปใส่ เอ็น ซี อาจารย์ไม่มีสิทธิ์ไปใส่ เอ็น ดี อาจารย์ก็จะต้องใส่เครื่องหมายนี้ต่อไปนะครับ เป็น เอส เอ นะครับ ซึ่งตรงนี้เวลาประกาศสิทธิ์นะครับ มันจะเป็น approved for free cultural license เนื่องจากเราไม่ได้สงวนสิทธิ์ใดเอาไปใช้ได้ แต่ต้องประกาศสิทธิ์แบบเดิมตามเรานะครับเห็นนะครับอาจารย์ แบบอีกสองแบบต่อไปจะเป็นแบบผสมผสาน แบบผสมผสานจะมีสองแบบนะครับ ซี ซี บี วาย เอ็น ซี เอ็น ดี เอ็น ซี คือ non commercial ห้ามไปขายเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ เอ็น ดี คือ non derivatives แปลว่าสื่อของเรานี้คุณเอาไปใช้ได้ไม่ต้องขอก่อน แต่คุณห้ามเอาไปขายเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์ และคุณห้ามดัดแปลงแก้ไข เอาไปใช้ทั้งดุนห้ามไปขายเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์นะครับ สัญลักษณ์ก็จะผสมผสานเข้ามามีทั้ง dollar sign ขีดฆ่าแล้วก็มีเครื่องหมายเท่ากับ จะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เครื่องหมายเก่าๆเขาจะเป็นแบบประมาณอย่างนี้ นะครับอาจารย์ เวลาที่ประกาศสิทธิ์อันนี้ก็จึงจะเป็นแบบ ดอกจัน นะครับ ไม่มีข้อยกเว้น